เราเจอเขาหรือเปล่าวันนี้ สืบมาแล้วใช่ไหม ไม่เล่น <laughs> ผมไม่ได้เล่นเลย ผมไม่ได้เล่นเลยผมไม่ไหวแล้ว ผมขี้เกียจเล่นแล้ว ไม่เล่น ยัง3-4อยู่เลยผม นี่เวลน้อย เราไม่ต้องรีบเข้า point นะเดี๋ยวเราไปยืนออกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวกลางฮิวเดินค่อยเดินเข้า point แล้วเดี๋ยว flank จะได้เข้าพร้อมกันนะไม่ต้องรีบ เข้า point นะครับเดี๋ยวเรายืนออกันก่อนแล้วเดี๋ยว flank เดี๋ยวผมบอกเข้าเดี๋ยวเข้าพร้อมกันทีเดียว แล้วกลางฮิวก่อนนะที่ point แล้วค่อยเข้าครับ จะเริ่มแล้ว ซีก่อนนะครับ ซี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  ครับ หน้า point สี่ รวมก่อนรวมก่อนรวมหน้า point ครับรวมหน้า point ระวังหลังเข้านะ หน้า point โอเคเดี๋ยวดันพร้อมกันนะครับรอเขาเข้ามาก่อนดันพร้อมกัน flank เดี๋ยวเข้านะ flank เดี๋ยวเข้า flank 3 2 1เข้าหลังเข้าหลังดันมาดันมาด้านหลังด้านหน้ากลางคิวเข้าโซนมาเลยครับด้านหน้ากลางคิวเข้าโซนมา เข้าโซนมาลุยเลยลุยเลยด้านหน้าลุยเลย flank เข้ามาแล้ว flank เข้าหลังแล้ว flank เข้าหลังแล้ว หน้าลุยเลย flank ด้านหน้าลุยเลยขอหลัง point หน่อยขอหลัง point หน่อยขอหลัง point หน่อยหลัง point หน่อย หลัง point หน่อยหลัง point หน่อยหลัง point หน่อย damage หลัง point หน่อย ดีครับไหลเข้ามาไหลเข้ามาไหลเข้ามาใน point ไหลเข้ามาใน point ไหลเข้ามาใน point หลัง point หลัง point เอาให้หมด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 ครับหลัง point ให้หมดมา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 ดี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  ด้านข้างด้านข้างเห็นเปล่าเห็นด้านข้างเปล่าเห็นด้านข้างเปล่าเห็นด้านข้างเปล่าข้างข้าง point คลายหมด รวมกันใน point ไว้รวมกันใน point ไว้รวมกันใน point ไว้ skill ลงใน point เขาไม่มี healer ครับ skill ลงใน point เดี๋ยว เขาเกิดเรื่อยๆนะเขาเกิดเรื่อยๆเคลียร์รอบๆ point ไว้ครับเคลียร์รอบๆ point ไว้เขาเกิดที่ point เคลียร์รอบๆ point ไว้ สวยสวยสวย ไปต่อเลยครับไปต่อเลยไปต่อเลย เอาด้านหลัง point ก่อนด้านหลัง point B ก่อนด้านหลัง point B ก่อนดันเข้าไปดันเข้าไป เอาหลัง point B ครับหน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูเอาหน้าประตูก่อน หน้าประตูก่อน แทงรอแทงรออย่าเพิ่งเข้าแทงรอ heal แทงรอ heal กลางแทงรอ heal กลางใจเย็นๆแทงรออย่าตายอย่าตาย ฮิวพร้อมแล้วกลางกลางใน point กลางใน point 3 2 1เข้า point เข้า point เข้า point เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้า point เข้า point เอา heal เอา healer เอา healer ด้านหลัง point healer healer หลัง point healer หลัง point เดินเลยมาหน่อยครับเดินเลยมาหน่อยเดินเลยมาหน่อยเอาหลัง point หน่อยหลัง point หน่อย healer ชิด point healer ชิด point ฆ่า healer ก่อนฆ่า healer ก่อน สวยครับสวยครับสวยครับ สวยครับต่อเลยต่อเลยต่อเลย ไหลมาไหลมาไหลมาฆ่าเรื่อยๆฆ่าเรื่อยๆตอนนี้เขากระจายแล้วฆ่าเรื่อยๆเลย หันหลังหันหลังช่วยใน point หน่อยช่วยเพื่อนใน point หน่อยรับ heal ที่ point ได้ครับมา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  on ใน point ไว้ on ใน point ไว้ point คือกำลังขึ้น point กำลังขึ้น on ใน point ไว้ครับ on ใน point ไว้ ที่ flank ไล่หน่อยที่ flank ไล่หน่อยไล่ range damage หน่อย ขวานขวานไล่หน่อยขวานไล่หน่อย ปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยปืนยิงหน่อยป้อมป้อมปืน ไปต่อไปต่อครับไปต่อ ที่ธงที่อย่าลืมซื้อนี่รอเลยนะเดี๋ยวถ้ารอบหน้าอย่าลืมซื้อระเบิดประตู ฆ่าคนอีกระหว่างทางฆ่าคน ข้างหลังเอาข้างหลังก่อนที่แฟงเอาข้างหลังก่อนที่แฟงเร็วเร็วเร็วด้านหลังด้านหลังกระจายอยู่กระจายอยู่ด้านหลังด้านหลังเร็ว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  รอฮิวขึ้นรอฮิวขึ้นแทงใจเย็นเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยตอนนี้เพื่อนเปิดแล้วโลหมดโลหมดใน point ใน point ใน point สวยครับตายหมดตายเยอะตายเยอะ เห็นบนถนนไหมเห็นบนถนนไหมเห็นบนถนนไหมหน้าประตูฝั่งหน้าประตูหันหน้าเข้าประตูเห็นบนถนนไหมค่ายหมดค่ายหมดสวยครับค่ายหมดค่ายหมดดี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  สวยครับสวยครับหันเข้า point เลยหันเข้า point เลย on ใน point ไว้ on ใน point ไว้ อยู่กลางใน point ไว้อยู่กลางใน point ไว้ยืนในไว้เอา point ไว้เอา point ไว้ครับ รอธงรอธงนะรอธง รอซื้อที่ธงเลยครับรอซื้อที่ธงเดี๋ยวยึดได้ซื้อที่ธงนะ ระเบิด สวยครับซื้อเลยซื้อระเบิดเลยซื้อระเบิดเลย ประตูหลังด้วยนะขอระเบิดประตูหลังด้วย ตีแฟงตีแฟงเข้าประตูหลังซื้อระเบิดไปวางประตูหลัง ที่เหลือเข้าหน้าประตูหน้าไว้ ซื้อยา haste ซื้อยาทุกคนซื้อยา haste ด้วยนะครับซื้อยา haste ด้วยเอาป้อมปืนย้ายไปหน้าประตูด้วยนี่ครับ ตี หน้าประตูหน้าประตู damage ลงหน่อยหน้าประตูคนเยอะคนเยอะฆ่าคนฆ่าคนฆ่าคน ตีแฟงประตูหลังตีแฟงประตูหลังวิ่งเลย รอกดยา haste นะเดี๋ยวให้สัญญาณยา haste วิ่งเข้าพร้อมกันขึ้นข้างบนก่อน เอาข้างหลังก่อนนะครับ ตีประตูเรื่อยๆตีประตูเรื่อยๆ ทั้งประตูไป ประตูหลังเปิดแล้วนะประตูหลังฝั่งผมเปิดแล้วนะ โอเคประตูหลังสองประตูเปิดแล้วนะรอประตูหน้ารอประตูหน้าครับตีแฟงรอประตูหน้าก่อนตีแฟงรอประตูหน้า มาฝั่งผมได้ไหมมาฝั่งผมได้ไหมมาฝั่งผมได้ไหมคุณน้องติ๊ด เขา อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบเหมือนเราเข้า point ไปแล้วบางส่วนปะอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ เข้ามาเลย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 เขาถอยเข้ามาเขาถอยเข้ามาที่ point เขาถอยเข้ามาที่ point เข้าเลยไม่มีคนครับไม่มีคนเข้ามาเลยข้างหน้าประตูข้างหน้าเข้าเลยข้างหลังเข้าแล้วข้างหลังเข้าแล้ว เอา healer ก่อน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 หา healer ก่อนหา healer ก่อน healer ด้านหลัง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  เลยมาหน่อยนึงเลยมาหน่อยนึงเลย point มาหน่อยนึง healer ด้านหลัง Healer ตายหนึ่ง healer ตายหนึ่งมาเร็วมาเร็วมาเร็วเอา healer เอา healer ก่อนเอา healer ก่อน เข้ามาใน point เลยครับหมดแล้ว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 เข้า point เข้า point มาเข้า point มา หลัง point หลัง point เอาหลัง point หน่อยหลัง point หน่อยเขาก็โดดลงมาเยอะ ดักหน่อยดักหน่อยตีแฟงตีแฟงตีแฟง ในพอยจะตายเยอะในพอยจะตายเยอะดีครับข้างหลังเห็นมากข้างหลังอะ ขวานวิ่งเลยไปหน่อยขวานไม่ต้องตีในพอยเยอะขวานวิ่งเลยไปหน่อยด้านหลังด้านหลัง ปวนหน่อยปวนหน่อย เกิด A ได้นะเกิด A เกิด A เกิด A สวยสวยตีแฟงสวยแล้วตีแฟงสวยแล้ว ขอบคุณครับขอบคุณครับ